สวัสดีผู้ที่มีใจรักในการเกษตรทุกท่านครับ วันนี้บ้านสวนทำมือจะพาทุกท่านเนี่ยมาย้ายต้นกล้าลงลงในกล่องปลูกจริงนะครับเราสิบหกคูณสี่สิบห้านะครับ แล้วไปแบบไหนไซส์ไหนก็ใช้ได้เลยนะครับไม่มีตัดยาวเลยนะครับปื๊ดนี่เลย เติมน้ำไปนะครับ เติมไปครึ่งกล่องนะครับ A ก็ได้ปุ๋ย B ก็ได้นะครับ แล้วแต่ ย้ายต้นกล้าลงลงในกล่องปลูกจริงนะครับ เรามีต้นกล้าของผักสลัดแก้วอยู่ ประมาณ น่าจะตกประมาณสามสิบต้นได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลง ลงในกล่องปลูกจริงๆนะครับ ก็จะ ทำใหม่หมดเลย เดี๋ยวจะเปลี่ยนน้ำใหม่แล้วก็เตรียม กล่องใหม่นะครับ อันนี้เพิ่งห่อเพิ่งลองลองก้นได้สองกล่องนะครับ แล้วก็จะทำอีก เดี๋ยวเราไปทำด้วยกันครับผม ยังไงรบกวนท่านกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ ทางบ้านสวนทำมือก็ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ เราไปทำกันเลยครับ ถุงที่เราใช้นะครับเป็นขนาด สามสิบหกคูณสี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ใช้กับกล่องที่มีขนาดใหญ่นะครับ ใหญ่ ใหญ่แค่ไหนนะครับ ฝั่งนี้เป็นกล่องกุ้งนะครับ กล่องกุ้งที่นิยมปลูกกันนะครับ กล่องอนุบาลนี้เป็นกล่องกุ้งทั้งหมดนะครับ แล้วก็กล่องที่ปลูกนะครับ ดูระยะความสูงที่ต่างกันนะครับ เปรียบเทียบกับกล่องกุ้งกับกล่องที่ผมหาได้ครับที่ใช้นะครับ ก็คือที่จริงถ้ามีก็เป็นกล่องกุ้งนะครับ ก็จะสะดวกสบายประหยัดน้ำประหยัดปุ๋ยนะครับ แต่ใครหาได้แบบไหนไซส์ไหนก็ใช้ได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องนี้นะครับซึ่งผมก็หามาได้แต่แถวบ้านมีก็นำมาใช้นะครับ ถ้าของใครเป็นกล่องกุ้งนะครับ ก็สามารถใส่ไปได้เลยนะครับ ถ้าไซส์นี้ก็สามารถครอบไปเลยนะครับ ก็สามารถครอบไว้แบบว่าไม่ต้อง ไม่ต้องแบถุงไม่ต้องอะไรนะครับ ครอบไปเลยได้เลยนะครับ โอ้ไม่สะดวกนะเดียว เนี่ย ถ้าเป็นกล่องกุ้งนะครับ แล้วก็ ครอบแล้วก็เติมน้ำได้เลยนะครับ ถ้าถุงมันยาวเราก็ตัดออกสักครึ่งหนึ่งนะครับ ก็จะได้ ถุงรองที่พอดีกับกล่องกุ้งนะครับ ขนาด สามสิบหกคูณสี่สิบห้า นะครับ สำหรับคนที่ใช้กล่องใหญ่ก็ตัดนะครับ ตัดบริเวณก้นถุงนะครับ ตัดยาวเลยนะครับ ฟืดนี่เลย ก็จะได้เป็น แบบนี้นะครับ อันนี้ตัดออกไปแล้ว แล้วก็ ตัดผ่าครึ่งนะครับ ก็จะมีสันอยู่นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัดแบบให้มันแบ่งครึ่งเลยนะครับ ตัดยาวฟืด ฟืด ก็จะได้เป็นแผ่นใหญ่ๆนะครับ เมื่อคลุมถุงเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แล้วก็เติมน้ำไปนะครับ เติมไปครึ่งกล่องนะครับ หลังจากที่เติมครึ่งกล่องก็เติมปุ๋ย A ครบทุกกล่องแล้วก็ ฉีดน้ำอีกทีนึงแล้วก็เติมปุ๋ย B นะครับ เราไม่ต้องคนอะไรแล้วครับ เราจะใช้น้ำไม่ได้เป็นการคนนะครับ เราเติมน้ำเติมปุ๋ยลงไปเลยนะครับ ปุ๋ยชุดแรกนะครับ ปุ๋ย A ก็ได้ ปุ๋ย B ก็ได้นะครับ แล้วแต่ เราก็เติมไปก่อน แล้วก็เติมน้ำสักครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ แล้วเราก็เดี๋ยวมาคนให้เข้าเข้ากัน แล้วค่อยมาเติมน้ำอีกทีหนึ่ง แล้วก็เติมปุ๋ย นะครับ แป๊บเดียวเลยครับ ต่อๆกันไปเลยเนาะ ทีนี้เนี่ย กล่องที่ยังไม่ได้เติมน้ำก็สามารถเติมปุ๋ยไว้ก่อนได้นะครับ พอเติมน้ำมันก็จะ วนกันอยู่นี้ ก็กลายเป็นการคนให้มันเข้ากันอยู่นี้อยู่แล้วนะครับ นะ แล้วก็ไม่ต้องมาหาเครื่องมืออะไรในการคนนะครับ ต่อไปผมก็จะเดินไล่คนๆ แล้วก็เติม ปุ๋ย อีกตัวหนึ่งแล้วก็เติมน้ำ ตามเลยนะครับ ได้น้ำครึ่งนึงแล้วครับ เดี๋ยวเราเติมปุ๋ย B ต่อเลยครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ การลงกล่องปลูกจริงนะครับสำหรับผักสลัดแก้วในครั้งนี้ เราก็รอแค่เวลา ตั้งแต่เพาะเมล็ดนะครับ อายุตั้งแต่ สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า วันสามารถ รับประทานได้นะครับ ที่จริงแล้วตั้งแต่ สี่สิบ วัน หลังจากเพาะเมล็ดเนี่ยเราก็เริ่มรับประทานได้แล้วนะครับ จนถึง ห้าสิบหกสิบ วันก็ยังสามารถรับประทานได้แบบไม่ขมนะครับ ผักสลัดแก้วนะครับ ยังไงก็กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ บ้านสวนทำมือก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ขอสวัสดีครับ